ตามอีหล้ามาค่ะมูมูมื้อนี้อีหล้าสิพามูมูนะไปลุยเกาะรอกบ่ได้ไปคนเดียวเด้พามูมานะชื่อหยังเธอนะ
วิทย์ครับชื่อโกวิทมีครับ
เพิ่นมีเพจชื่อว่า Go with me ฟรี Wi-Fi ว่าซั่น ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วค่ะเราพร้อมสิไปเกาะรอกเลยค่ะเราใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็สิถึง ตอนนี้นะขอนอนก่อนเด้อค่ะเด้อเอาแรงจักหน่อยนึงแล้วค่อยไปดำน้ำปะนั่งเรือมาประมาณจักชั่วโมงครึ่งค่ะเราก็มาฮอดเกาะรอกแล้ว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดดำน้ำชื่อว่าอ่าวสยาม เพิ่นว่าปะการังน่ะงามงามหมู่หมู่โชคดีนะก็สิได้พ้อกับฉลามวาฬเด้ แต่มื้อนี้นะเราไปลองเสี่ยงโชคกัน ว่าเราสิพ้ออิหยังเนาะนี่เนาะ ไปดำน้ำกันค่ะ ตอนนี้นะอีหล้ายืนอยู่เกาะห้าค่ะ ตรงนี้นะก็เป็นจุดดำน้ำที่งามขนาดเด้ต้องรอวิทย์นะเพิ่นไปดำเด้เพิ่นบ่มักดำนะทริปเกาะรอกเนี่ยอีหล้านะเดินทางมากับบริษัทซีสตาร์ทัวร์ค่ะเด้อค่ะเด้อเฮาสิมีดำน้ำเนี่ยอยู่สามจุดอ่าวสยามอ่าวมันไซนะคะเด้อแล้วก็ตรงนี้ค่ะจุดสุดท้ายเกาะห้าผู้ใดมาก็ต้องมาดำน้ำเกาะห้าเพราะว่ามันงามเด้ที่สำคัญเด้อค่ะ เรากินข้าวเนี่ยอยู่บนเกาะรอกมันเป็นราคาเพิ่นนะมีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกให้เฮากินนำไหมสุดยอดขนาดมากับซีสตาร์เนี่ยเป็นยังไงเธอใต้น้ำเนี่ย
ปลายังเยอะมากเลยปลา
สวยงามครับสมบูรณ์มากแล้วก็
ตัวเลขตัวเลข
ปะการังเยอะ
อืม
ปลาเยอะ
เออ
สวยสีสวยมากจะได้
ปะการังหรือว่าอะไร
ชุดว่ายน้ำ
ว่ายน้ำมันก็คือ
เพลินเลย
ใช่หรือเปล่าวะแก
<laughs> อ๋อ ปลาปลาปลาสีสวย
มาแล้วค่ะปลา เป็นจังไส้ค่ะสามเกาะก็ได้งามที่สุด
ผมชอบเกาะรอกนะ แล้วก็
อ่า
อ่าที่นี่ก็สวย
อืมคือเกาะห้า
คนละแบบ ใช่เกาะห้าก็สวย
ค่ะ
คือ ตอนนี้ปะการังสมบูรณ์มาก แล้วก็อยากจะ
เพราะว่ามันเพิ่งเปิดเนาะอ่า
เพิ่งเปิดแล้วก็ ปลาเนี่ยเยอะเอ่อถ้าโชคดีอาจจะเจอสัตว์ใหญ่อย่างพวกปลาฉลามวาฬหรือว่า
อ่า
เอ่อปลากระเบน
อ่า
ที่ที่เขาเจอเจอกันอยู่ แต่วันนี้เราอาจจะ เอ่อโชคดีน้อยไปหน่อย
โชคดีน้อยได้อีกนิดนึง
แต่ว่า สวยงามครับ ปลาการ์ตูนเยอะ
จ้ะ
ถ้าว่างก็มาเที่ยวกันได้
แม่นนะคะเพราะว่าเกาะห้าหรือว่าเกาะรอกเด้อค่ะเด้องามบ่แพ้เกาะได้ในประเทศไทยเนาะอ่า
ใช่
ฝากเพจหนะครับ
Go with me ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะ ครับ
Go with me free Wi-Fi again ใช่ ไหม
Go with me เนี่ยครับ Go with me เฉยๆ
อ่า อ่าคู่แข่งกับปลาฉลามหูดำคือ
ปลาหม้อ
ปลาหม้อหูดำ
<laughs> อย่าลืมนะคะเด้อดูกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ อีหล้าพาลุยกับ Go with me ค่ะ
ครับ